บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดพลังปราณหนึ่งในสิบ นี่คือประตูสวรรค์บานเก่า เมื่อเดินมาถึงหน้าประตูหยกไปชิวหอรานกับหลีจิ่นเหยามองขึ้นไปยังประตูที่มีความสูงหลายพันจ้างงอ ขณะเดียวกันจื้อเซียนก็เอ่ยอธิบาย ในสมัยโบราณภูเขาคุนหลุนและถงเทียนเจี้ยนมู่ล้วนเชื่อมโยงกับประตูนี้ เคยมีเทพเจ้าที่ทรงพลังปกป้องอยู่ ผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ผ่านประตูสวรรค์จากจักรพรรดิสวรรค์จะถูกสังหาร หรือถูกขับไล่ทันทีแต่ดูเหมือนตอนนี้จะไม่มีสิ่งใดซับซ้อนอีกแล้ว ใครคือจักรพรรดิสวรรค์ในอดีต ไปชิวหอรานเอ่ยถามด้วยความสงสัย ไม่รู้ข้าเพียงรับข้อมูลทางอ้อมเท่านั้น และต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มีอยู่ เจ้าลืมไปแล้วหรือ จื้อเซียนกล่าวต่อ ถ้าเจ้าอยากทราบว่าใครคือจักรพรรดิสวรรค์ เช่นนั้นต้องพาข้าไปหาสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเขาโดยตรง ตกลง ชายหนุ่มยกมือขึ้นแตะศีรษะพลางเอ่ยถาม เช่นนั้นข้าจะไปหาเบาะแสจากที่ใดได้บ้าง จื้อเซียนบอกให้ไปชิวหอรานเงยหน้าขึ้นและหันหลังกลับ ทิศตะวันออกเฉียงใต้จุดสูงสุดคือหอตำราของเหล่าทวยเทพ ไปชิวหอรานกับหลีจิ่นเหยาพาจื้อเซียนเดินไปตามทิศทางของหอตำรา ระหว่างทางพวกเขาพบว่าพื้นที่นี้ได้รับความเสียหายหลายแห่ง และยังคงมีขี้เถ้าสีขาวตกอยู่ตามธารน้ำ แม้แต่ปราสาทบางหลังยังถูกพลิกคว่ำและลอยอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่าในจักรวาล เห็นได้ชัดว่าสงครามที่เกิดขึ้นน่าสลดหดหู่ใจเพียงใด ภายในปราสาทสวรรค์นั้นกว้างใหญ่ไพศาล ไปชิวหอรานและทั้งสองได้เดินมานานกว่าครึ่งชั่วยาม ก่อนจะเข้าสู่ใจกลางของปราสาทสวรรค์ เดิมทีพวกเขาคิดว่าอาจจะพบกับอันตรายบางอย่างที่นี่ แต่ความจริงได้บอกพวกเขาว่าที่แห่งนี้เป็นเพียงสุสานร้าง รอบด้านมีกำแพงแตกและซากปรักหักพัง มีเพียงพื้นที่จัตุรัสที่อยู่ใจกลางปราสาทสวรรค์และระฆังทองสำริดขนาดใหญ่แขวนอยู่เท่านั้นที่ยังคงรักษารูปร่างที่สมบูรณ์ไว้ได้ ไม่ใช่ทุกคนในหลุมฝังศพที่จะลุกขึ้นมาเหมือนบรรพบุรุษจักรพรรดิอสูรองค์แรก หลังจากเดินไปกว่าครึ่งชั่วยามทั้งสองก็ปีนขึ้นบันไดหยกที่เชื่อมปราสาทสวรรค์ต่างๆและปีนขึ้นไปที่ด้านหน้าของปราสาทสวรรค์ทางตะวันออกเฉียงใต้ ตามที่จื้อเซียนบอกสถานที่แห่งนี้คือสถานที่ที่เหล่าทวยเทพเคยเก็บองค์ความรู้ของพวกเขาเอาไว้ จะเห็นได้ว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นหอคอยสูงตระหง่านที่มีชายคาแกะสลักด้วยหยกและทอง ช่างเป็นประติมากรรมที่วิจิตร แต่ตอนนี้มันพังลงมาแล้วอีกทั้งยังมียักษ์ตัวสูงเกือบพันจ้างงอหมอบอยู่บนหอคอย ร่างโอนเอ็นชนเข้ากับหอคอยจนพังทลายลงมาครึ่งหนึ่ง ศพของยักษ์สูญเสียพลังปราณแก่นแท้ไปแล้ว ร่างกายเหี่ยวเฉาและมีรอยแตกระแหงไปทั่ว รูปลักษณ์ดั้งเดิมไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ส่วนชุดเกราะบนตัวก็ไม่แวววาวส่งเสริมพลังความแข็งแกร่งเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไป ยามนี้ได้กลายเป็นหินแข็งทื่อและเต็มไปด้วยรอยแตก นั่นคือเทพงั้นหรือ หลีจิ่นเหยายืนอยู่ด้านข้างของขายักษ์ตนนั้น นางมองขึ้นไปด้วยความประหลาดใจ ใช่เทพองค์นี้เคยดูแลแม่น้ำทางทิศเหนือตลอดช่วงชีวิต และยังเป็นนักรบที่อยู่ใต้บัลลังก์ของจักรพรรดิแห่งแดนเหนือผู้ยิ่งใหญ่ จื้อเซียนอธิบายให้ทั้งสองฟัง ก่อนที่จะสิ้นชีพเขาถูกแทงทะลุหัวใจด้วยอาวุธเวทของเซียน ดูเหมือนนะว่าความแข็งแกร่งของเซียนผู้นั้นจะไม่เท่ากับเทพองค์นี้ แต่ก็ไม่ได้แย่ไปกว่ากัน เป็นไปได้ที่หมึกของแผนที่เซียนจะสาดซัดสังหารเทพเจ้าเหล่านี้ ไปชิวหอรานลูบคางแล้วพูดต่อ ไปกันต่อเถอะจื้อเซียนสิ่งที่พวกเรากำลังมองหาอยู่ที่ใด มีรอยแตกด้านข้างปราสาทนั่นเจ้าเห็นหรือไม่ จื้อเซียนมองไปอีกทาง ไปตรงนั้นก่อนอาจจะมีสิ่งที่เจ้าตามหาอยู่ ตามคำแนะนำของจื้อเซียนไปชิวหอรานและหลีจิ่นเหยาจึงได้เดินเข้าไปในปราสาทผ่านรอยแตกร้าวขนาดใหญ่ด้านล่าง จื้อเซียนกล่าวต่อ ขยับร่างนี้ออกไปก่อน ไปชิวหอรานกับหลีจิ่นเหยาเงยหน้าขึ้น ข้างๆนั้นมีร่างของเทพผู้ล่วงลับศพขนาดใหญ่นั่งบดบังปราสาทเบื้องหน้าไปเกือบครึ่งหนึ่ง นี่จะเป็นการรบกวนพวกเขาหรือไม่ ไปชิวหอรานลังเล อย่างเช่นอยู่ดีอยู่ดีก็ลุกขึ้นมาอะไรทำนองนั้น ยังอยากจะหาเบาะแสในการบรรลุพลังไปสู่ขั้นสร้างรากฐานอยู่หรือไม่ จื้อเซียนถามกลับ ไปชิวหอรานยกขาขึ้นเตะไปที่เทพองค์นั้นจนเกิดเสียงดังสนั่น และกล่าวออกมา แน่นอน ดี จื้อเซียนเอ่ยต่อ เห็นช่องว่างวงกลมข้างๆนั่นหรือไม่ มันมีศูนย์กลางพลังงานของอาคารนี้เชื่อมดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดวงดาวทั่วทั้งท้องฟ้า อีกทั้งยังมีเทพแห่งดวงดาวทั้งท้องฟ้าคอยดูแล แต่ตอนนี้ ท่านไปเจ้าลองดูได้ว่าร่างสวรรค์ริษยานั้นแข็งแกร่งกว่าเทพดาราหรือไม่ สิ่งนี้ไม่เลือกปฏิบัติกับขั้นการบรรลุพลังปราณของผู้อื่นใช่หรือไม่ ไปชิวหอรานกล่าวด้วยความสงสัย ไม่ทั้งพลังวิญญาณที่แท้จริงปราณโลหิตปราณแห่งความตายพลังวิญญาณมันกินทุกอย่างไม่เลือก จื้อเซียนตอบกลับ เจ้ายืนห่างออกไปอีกนิด หลีจิ่นเหยาก้าวออกไปเล็กน้อยจากนั้นไปชิวหอรานก็เดินไปอยู่บนช่องว่างวงกลมและกดฝ่ามือลง เขาปล่อยพลังปราณในตัวเข้าไปทันที พลังงานที่ราวกับสายน้ำเชี่ยวก็ไหลเข้าสู่ช่องว่างวงกลมนั้นโดยเร็ว ชายหนุ่มปล่อยพลังปราณออกมาไม่หยุด สิ่งนี้กระตุ้นขั้นพลังของเขาให้ทำงานทันที แต่เนื่องจากใกล้จะบรรลุระดับพลังในขั้นเดิม ไปชิวหอรานจึงไม่กล้าใช้พลังเกินกว่าหนึ่งในสิบส่วน เมื่อพลังงานมหาศาลถูกปล่อยออกไป แสงสีทองจากสวรรค์ก็เริ่มปรากฏขึ้นบนพื้นหยกก่อนจะกระจายออกไปทุกทิศทุกทาง ฉากเบื้องหน้าของหลีจิ่นเหยาเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว แสงสีทองทำให้อาคารและปราสาทที่พังทลายก่อนหน้านี้เรืองแสงด้วยพลังที่ไปชิวหอรานถ่ายทอดออกไป หลังจากนั้นท้องฟ้าเริ่มสั่นสะเทือนดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวอุกกาบาตดาวเคราะห์และดวงดาวในพื้นที่จักรวาลด้านล่างก็ค่อยๆกลับสู่วงโคจรเดิมภายใต้พลังที่มองไม่เห็น พลังของไปชิวหอรานค่อยๆครอบงำจักรวาลทั้งหมดมันดึงทุกสิ่งบนท้องฟ้าที่วุ่นวายและไม่เป็นระเบียบกลับมาอย่างช้าๆท้องฟ้าได้รับการฟื้นฟูโดยการรวบรวมพลังทั้งหมดของเทพดาราผู้ที่ปกครองท้องฟ้าในอดีตเข้าด้วยกัน จากนั้นก็ผสานเข้ากับพลังของไปชิวหอรานอย่างดี เวลานี้ชายหนุ่มเริ่มอ่อนแรงลง แต่ใบหน้ายังสงบนิ่งและพยายามปรับเปลี่ยนพลังไปอย่างช้าๆ การเปลี่ยนแปลงของท้องฟ้าใช้เวลากว่าครึ่งชั่วยาม หลังจากที่ดวงดาวดวงสุดท้ายกลับมายังจุดเดิม จื้อเซียนก็หยุดไปชิวหอราน เอาละหยุดตรงนี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ไปชิวหอรานก็ยกมือขึ้นและพลังปราณได้ไหลกลับเข้าไปในทะเลปราณอย่างช้าๆเพียงไม่นานทะเลปราณก็กลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้ง จื้อเซียนและหลีจิ่นเหยาตั้งใจมองดู หลังจากหยุดปล่อยพลังปราณแสงสีทองใต้ฝ่าเท้าของชายหนุ่มก็เริ่มรวมตัวกันกลางอากาศ มันควบแน่นเป็นอักขระโบราณนับไม่ถ้วน และสร้างเป็นกลุ่มก้อนอักขระโบราณที่หนาแน่น บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าสวรรค์ริษยารุ่นแรก กลุ่มก้อนอักขระโบราณเปลี่ยนแปลงอยู่กลางอากาศ มันค่อยๆก่อตัวเป็นแบบจำลองที่น่าอัศจรรย์ นั่นคืออะไร หลีจิ่นเหยาผู้มีสัญชาตญาณที่แข็งแกร่ง รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เป็นโครงสร้างของโลกงั้นหรือ แบบจำลองของอักขระโบราณที่ควบแน่นอยู่กลางอากาศเคลื่อนตัวเหนือศีรษะทีละตัว มันก่อตัวเป็นภูเขาแม่น้ำทะเลสาบและทะเลซึ่งดูเหมือนจะเป็นโครงสร้างของโลก คาดเดาได้ดีมันคือโครงสร้างของโลกในอดีต จื้อเซียนกล่าว ดูสิข้างบนนั้นมีแต่สวรรค์และโลกแต่ไม่มีที่สำหรับการเกิดใหม่อย่างปรโลก มันเป็นแบบจำลองของจักรวาลในยุคเผ่าเทพ ทั้งสองมองดูสิ่งที่จื้อเซียนบอก และพบว่าไม่มีสิ่งใดอยู่ด้านใต้ เช่นนั้นในสมัยโบราณก็ไม่มีผู้จับวิญญาณ และไม่มีสมุดแห่งชีวิตและความตายใช่หรือไม่ ไปชิวหอรานกล่าวอย่างโกรธเกรี้ยว บ้าเอ๋ยข้าว่าอยู่แล้วเจ้าพวกภูตด้านล่างนั่นกำลังวางแผนทำเรื่องแย่ๆอยู่คงมีเหตุผลบางที่จะจับข้าไปในปรโลก เจ้าพวกขี้ขลาด บัดซบที่สุด อันที่จริงเจ้าก็เข้าใจดีอยู่แล้วไม่ใช่หรือ จื้อเซียนพูด หยุดพูดเรื่องนี้เถอะแล้วเบาะแสที่ข้าต้องการจะหาล่ะ ไปชิวหอรานถามอย่างรีบร้อน อย่าใจร้อนเนื่องจากเจ้าเปิดใช้งานพลังงานของที่นี่ทั้งหมดแล้ว ทำให้สารทั้งหมดในหอตำรานี้เปิดใช้งาน แอลมันไม่หนีหายไปไหนแน่นอนพวกเรามาตามมาหาพวกมันทีละตัวกันเถอะ จื้อเซียนตอบกลับ จดบันทึกรูปแบบบนกำแพงนี้ก่อนหลังจากศึกษาแล้วเจ้าอาจจะคิดค้นเคล็ดวิชาใหม่ได้ด้วยพลังของตัวเอง ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นมองรอบด้านขณะเดียวกันหลีจิ่นเหยาเริ่มจดบันทึกอย่างเงียบๆเมื่อเห็นไปชิวหอรานมองมานางจึงเผยยิ้มพร้อมกล่าว บรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงนั่งพักเสียหน่อย ข้าจะแบ่งให้เองหลังจากทำเสร็จ สตรีคนนี้ช่างเอาใจใส่เก่งเหมือนเด็กสาว จื้อเซียนกล่าวอย่างแปลกประหลาด ท่านไปเจ้าควรบันทึกด้วยตัวเองมันมีความซับซ้อนมากหลังจากบันทึกแล้วค่อยนำมาวิเคราะห์ทีหลัง เมื่อได้ยินคำแนะนำของจื้อเซียน ไปชิวหอรานก็หยิบศิลาบันทึกภาพออกมาและร่วมบันทึกกับหลีจิ่นเหยา พวกเขาจดบันทึกโครงสร้างของอักขระโบราณ จากนั้นจึงนำมารวมกันจนเสร็จสมบูรณ์ หลังจากผ่านไปหลายชั่วยามการบันทึกทั้งหมดก็เสร็จสิ้นจื้อเซียนปล่อยให้พวกเขาขึ้นไปยังชั้นต่อไปของหอตำรา แต่เนื่องจากเส้นทางเดินของชั้นเก็บตำราเหล่านั้นพังทลายไปแล้ว ฝ่ายชิวหอรานจึงต้องนั่งกระบี่ของหลีจิ่นเหยาเพื่อบินขึ้นไป อันที่จริงโครงสร้างของเผ่าเทพนั้นมีความพิเศษและมีความแข็งแกร่ง ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องฝึกฝนตนเหมือนเรา อีกทั้งยังไม่จำเป็นต้องเก็บองค์ความรู้ไว้มาก และรูปแบบอักขระโบราณด้านล่างนั่นก็บันทึกความรู้ของพวกเขาไว้หมดแล้ว จื้อเซียนอธิบาย ดังนั้นต่อจากนี้ไปคงจะเป็นประวัติศาสตร์ของเผ่าเทพแล้ว หลังจากที่เจ้าหัวกะโหลกพูดจบแสงสีทองมากมายก็ได้แผ่กระจายไปทั่วพื้นที่ว่างเปล่าของชั้นสอง และก่อตัวเป็นภาพวาดกลางอากาศแน่นอนว่าประวัติศาสตร์ของเหล่าทวยเทพถูกบันทึกไว้ในนั้น ดูเหมือนนะว่าตั้งแต่ยุคเผ่าเทพจนถึงยุคของบรรพบุรุษจักรพรรดิองค์แรกองค์แรก เหมือนจะเป็นเรื่องปกติที่ใช้รูปภาพเพื่อบันทึกเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์สินะ ขณะมองไปยังภาพวาดที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นไปชิวหอรานบ่นพึมพำออกมา เนื่องจากมันใช้พลังงานในการกำหนดรูปร่าง รูปแบบของภาพวาดเหล่านั้นจึงชัดเจน และไม่จำเป็นต้องให้จื้อเซียนบอกอะไร ไปชิวหอรานกับหลีจิ่นเหยาก็สามารถเห็นลักษณะที่ปรากฏของภาพวาดได้อย่างชัดเจน ภาพวาดนั้นแสดงถึงเทพองค์แรกที่ปรากฏขึ้นระหว่างสวรรค์และโลก ทว่าดูแตกต่างไปจากเทพที่หลีจิ่นเหยากับชายหนุ่มรู้จักอย่างสิ้นเชิง ไม่มีมือไม่มีเท้าใบหน้าไร้ซึ่งอวัยวะดูเหมือนลูกบอลดินเหนียวที่เปลี่ยนรูปร่างอยู่เสมอ นี่คือความโกลาหลของโลกนี้สิ่งมีชีวิตแรกที่ถือกำเนิดระหว่างสวรรค์กับโลก เป็นผลผลิตที่ไม่ตระหนักอย่างรู้ของสวรรค์ จื้อเซียนอธิบาย จักรพรรดิสวรรค์องค์แรกที่ได้รับความเคารพจากเหล่าทวยเทพ แต่เขาไม่มีประสาทสัมผัสทั้งห้า หรือแขนขาไม่มีความปรารถนาใดและคงจะตายในไม่ช้า หลีจิ่นเหยาและไปชิวหอรานบินขึ้นไปยังชั้นสาม ในภาพวาดของชั้นที่สามสวรรค์กับโลกถูกแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิง มีเทพเจ้าสององค์บนท้องฟ้าและพื้นดิน เทพเจ้าบนท้องฟ้านั้นรูปร่างสูงกว่าเล็กน้อยและมีลักษณะเป็นผู้ชาย ในขณะที่เทพเจ้าบนพื้นดินตัวเล็กกว่าเล็กน้อยและมีลักษณะเป็นผู้หญิง พระบิดาแห่งสวรรค์และพระมารดาแห่งโลก จักรพรรดิสวรรค์รุ่นที่สองและสาม จื้อเซียนมองดูครู่หนึ่งแล้วอธิบายว่า หลังจากเทพเจ้าทั้งสองรวมตัวกันแล้ว พระบิดาแห่งสวรรค์ก็สิ้นเรี่ยวแรงจนสิ้นชีวิต ร่างของเขากลายเป็นท้องนภาและพระมารดาแห่งโลกได้ให้กำเนิดทุกสิ่ง ต่อมานางได้ถูกเทพสวรรค์องค์ใหม่โค่นล้มและกลายเป็นพื้นปฐพี จักรพรรดิสวรรค์รุ่นที่สองตายเหมือนวัวในทุ่งหญ้าอย่างนั้นหรือ ไปชิวหอรานกล่าวเบาๆ ฮ่าฮ่าเป็นเรื่องจริงที่น่าขันเสียจริง บรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงไม่ต้องกังวล เมื่อพระบิดาแห่งสวรรค์และพระมารดาแห่งโลกตายลง เช่นนั้นแสดงว่าพวกเขายังตายได้เหมือนเรา หลีจิ่นเหยากระซิบข้างๆชายหนุ่ม ไปชิวหอรานรู้สึกว่าคำพูดของสตรีคนนี้ช่างคล้ายกับซูเซียงอเสวิยอ พวกเขาเดินต่อไปแต่ทันใดนั้นก็มีความผิดปกติเกิดขึ้นตรงส่วนกลาง พลังงานรวมตัวกันก่อนจะกระจายไปในอากาศ และดูเหมือนว่าเส้นทางจะได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง เช่นนั้นทางเลือกสุดท้ายจึงทำให้พวกเขาต้องเดินไปยังชั้นกลางและชั้นบนของหอตำราที่สูงเกือบพันจ้างงอ และพบว่ามีภาพวาดปรากฏขึ้นอีกครั้ง ในภาพนั้นยุคเผ่าเทพดูเหมือนจะมาถึงจุดสูงสุดแล้ว บนท้องฟ้ามีเทพผู้แข็งแกร่งที่มีลักษณะเหมือนมนุษย์นั่งอยู่ด้านบน ส่วนด้านล่างเป็นเหล่าเทพเจ้าที่รวมตัวกันแน่นขนาด รูปร่างกำหนดถึงระดับของสถานะของพวกเขา บนโลกท่ามกลางภูเขาและแม่น้ำสัตว์ทุกชนิดปรากฏขึ้นอีกทั้งยังมีสัตว์ร้ายที่ไม่เคยเห็นมากมายในรูปนั้น บนที่ราบมีกลุ่มคนปรากฏตัวขึ้นด้วย ผู้ที่อยู่บนสุดนั้นคือจักรพรรดิสวรรค์องค์สุดท้าย จักรพรรดิตะวันออกไทอีเทพแห่งความเกียจคร้าน จื้อเซียนอธิบาย ผู้คนตัวเล็กๆบนพื้นดินเป็นบรรพบุรุษของเผ่าพันธุ์มนุษย์เรา เมื่อขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นมีภาพวาดที่บันทึกอยู่ปรากฏเหล่าทวยเทพบนท้องฟ้ายังคงสถิตอยู่บนท้องฟ้าอย่างสงบแต่มีเส้นบางอย่างอยู่เหนือศีรษะของกลุ่มคนตัวเล็กๆบนพื้นดิน นั่นคือประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้จากมุมมองของเหล่าทวยเทพ เส้นเหล่านั้นหมายความว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์บนพื้นดินเริ่มต่อต้านไม่เชื่อฟัง จื้อเซียนกล่าวต่อ ข้าเกรงว่าคงเป็นยุคนี้ที่จักรพรรดิเซียนได้คิดค้นการบ่มเพาะพลังขึ้น หลีจิ่นเหยากระตุ้นกระบี่บินให้ขึ้นไปต่อจนมาถึงชั้นสุดท้าย แต่คราวนี้ประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ในภาพกลับหัวกลับหางโดยสิ้นเชิง ยักษ์ที่คล้ายกับจักรพรรดิสวรรค์ยืนขึ้นจากพื้น เขาถือกระบี่คมกริบแทงขึ้นไปบนท้องฟ้า ทำให้เหล่าเทพเจ้าต่างพากันหลบหลีกด้วยความตื่นตระหนก ไปชิวหอรานเผยความสงสัย นั่นคืออะไร เป็นร่างสวรรค์ริษยารุ่นแรก จื้อเซียนตอบกลับ เจ้าเห็นรอบตัวเขาหรือไม่ สิ่งแหลมแหลมที่อยู่รอบตัวคือกระบี่บิน เขาแตกต่างไปจากเจ้าอย่างสิ้นเชิงเพราะมีขั้นพลังที่สูงกว่า ในที่สุดก็พอบอ ไปชิวหอรานไม่สามารถซ่อนความตื่นเต้นในใจได้อีก จื้อเซียนช่วยดูหน่อยข้าต้องการข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับร่างสวรรค์ริษยาคนนั้น บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบเทพเจ้ายักษ์ตื่น รอสักครู่ ไปชิวหอรานจับหัวกะโหลกจื้อเซียนมาอยู่ตรงหน้าภาพวาด แสงไฟในดวงตาเริ่มตรวจสอบร่างสวรรค์ริษยา อะ เป็นอย่างไรบ้าง เมื่อได้ยินเสียงที่น่าสงสัยไปชิวหอรานจึงอดไม่ได้ที่จะถาม นี่มัน เหตุใดภูมิปัญญาของข้าถึงใช้ไม่ได้ เสียงของจื้อเซียนฟังดูเหมือนจะสูญเสียการควบคุมร่างกายไปชั่วขณะ ถึงแม้จะไม่มีแขนขาก็ตาม เป็นไปไม่ได้ตราบใดที่ร่างสวรรค์ริษยาเติบโตในโลกนี้ อย่างไรข้าก็สามารถเรียนรู้ตัวตนของเขาได้ เว้นแต่ เว้นแต่อะไร ไปชิวหอรานเอ่ยถาม เว้นแต่ ระวัง ก่อนที่จื้อเซียนจะกล่าวจบมันดูเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างจึงอุทานขึ้นมาเสียงดัง ไปชิวหอรานกับหลีจิ่นเหยาหันศีรษะไปทางที่จื้อเซียนมองทันที ในช่องว่างแห่งจักรวาลนอกปราสาท จู่ๆก็มีกลุ่มดาวหางลากเปลวไฟยาวและพุ่งชนมาที่หอตำรา ไปชิวหอรานรีบคว้าหลีจิ่นเหยาไว้และรีบนำตัวนางออกมาทันที ทั้งสองพุ่งทะลุกำแพงของหอตำราออกมาอยู่ในความว่างเปล่าของจักรวาล ต่อมาดวงดาวเหล่านั้นได้ทำลายหอตำราอย่างรุนแรง ซากปรักหักพังที่เหลืออยู่ชนเข้ากับความมืดสนิทของท้องฟ้า หลังจากตกลงไปในความว่างเปล่าหลีจิ่นเหยาก็รีบเรียกมีดฟันมังกรและให้ใบมีดขยายใหญ่ขึ้นพอที่จะสามารถแบกทั้งสองอยู่ในอากาศได้ทัน เกิดอะไรขึ้นไปชิวหอรานเอ่ยถามจื้อเซียน เจ้าบอกว่าพวกเขาตายหมดแล้วไม่ใช่หรือ เราประเมินพลังของเหล่าทวยเทพต่ำไป หรือก็เพราะข้าประเมินพลังของเจ้าต่ำไป เสียงของจื้อเซียนฟังดูเคร่งขรึม พลังปราณของเจ้าเป็นธาตุไม้ซึ่งเป็นพลังแห่งชีวิต หลังจากที่ปล่อยพลังไปในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวในจักรวาล พลังของธาตุไม้จะปลุกเสกวิญญาณบางส่วนของเทพที่ยังไม่ตาย และตอนนี้พวกเขากำลังมาผนึกรวมตัวกัน มันผ่านมาหลายพันปีแล้วนะ หลีจิ่นเหยากล่าวอย่างประหลาดใจ ใช่ผ่านมาหลายพันปีแล้วพลังปราณของเขาได้ปลุกเหล่าทวยเทพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จื้อเซียนกล่าวเสียงเบา ข้าคิดว่าคงจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วเสียอีก หยุดพูดไร้สาระก่อนจิตวิญญาณของพวกเขาอยู่ที่ใดกัน ชายหนุ่มดูหงุดหงิดเล็กน้อยที่เห็นหอตำราถูกทำลาย อืมมองลงไปด้านล่าง จื้อเซียนเอ่ยพร้อมกับส่ายหัวเบาๆ ไปชิวหอรานกับหลีจิ่นเหยามองลงไป พวกเขาจึงพบว่าพลังปราณของชายหนุ่มได้ทำให้ดวงดาวเหล่านั้นเริ่มวุ่นวายชุลมุน พวกมันเคลื่อนไหวไปมาอย่างบ้าคลั่ง และไม่นานก็รวมตัวกันเป็นร่างยักษ์ตัวมหึมา ในตาของยักษ์ตัวนั้นเป็นดาวสองดวงที่เปล่งแสงเจิดจ้าไม่สิ้นสุด ขณะที่ดาวดวงอื่นเปลี่ยนเป็นร่างกายที่สูงใหญ่ มันค่อยๆเหยียบความมืดมิดของท้องฟ้า ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวแทบไม่อาจรับน้ำหนักจากยักษ์ตัวนั้นได้ เทพทุกองค์แข็งแกร่งถึงเพียงนี้เชียวหรือ หลีจิ่นเหยาพยายามต้านทานพลังที่มาจากคู่ต่อสู้ และในที่สุดก็สามารถทำให้มีดฟันมังกรบินได้อย่างมั่นคง บรรพบุรุษของเราเอาชนะพวกเขาได้อย่างไร แน่นอนว่าเทพไม่ได้มีพลังร้ายกาจเพียงนั้น จื้อเซียนตอบ นั่นคือสัตว์ประหลาดที่สร้างขึ้นจากวิญญาณของกลุ่มเทพดาราและพลังของท่านไป ข้าเกรงว่าแม้แต่เหล่าเทพตัวจริงก็ยังไม่อาจสู้มันได้ มันแข็งแกร่งขนาดไหน แม้แต่ไปชิวหอรานก็ไม่อาจทราบพลังที่แท้จริงของเจ้ายักษ์ตัวนั้น เจ้าทุ่มเทพลังลงไปเท่าไรมันจะแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น จื้อเซียนกล่าวเบาๆ เตรียมตัวให้พร้อมไปชิวหอรานอย่างไรเจ้าก็คงไม่มีทางเอาชนะสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้ด้วยพลังหนึ่งในสิบแน่นอน บัดซบ ไปชิวหอรานสบถด้วยความโกรธ ในเวลานี้เทพเจ้ายักษ์ยืนขึ้นเต็มตัวจากนั้นจึงหันศีรษะไปทางพวกเขา ดวงตาจับจ้องไปที่ไปชิวหอรานกับหลีจินเหยา มอม้า มนุษย์ มันเปิดปากอันกว้างใหญ่เผยให้เห็นจักรวาลอยู่ในปากอีกชั้น แม่นางหลี เร็วเข้า ไปชิวหอรานรีบตะโกน หลีจิ่นเหยายกมือขึ้นอย่างรวดเร็ว จากนั้นนางจึงรีบโคจรพลังปราณในร่างเพื่อพุ่งออกไปจนกลายเป็นแสงสีเงิน ทำให้พวกเขาหลบหลีกการโจมตีจากลำแสงขนาดใหญ่ได้อย่างหวุดหวิด แต่ทันใดนั้นกระแสลมก็พุ่งมาจากเหนือศีรษะพวกเขา ทั้งสองเงยหน้าขึ้นและพบว่าฝ่ามือของเทพเจ้ายักษ์กำลังแหวกผ่านท้องฟ้ามา ข้าหลบไม่ได้แน่ หลีจิ่นเหยากล่าวอย่างกังวล อดทนไว้ ไปชิวหอรานกระทืบเท้าและกระโดดขึ้นจากมีดฟันมังกรแล้วลอยขึ้นไปบนอากาศ จากนั้นก็ยกขาเตะฝ่ามือของเทพเจ้ายักษ์อย่างแรง เสียงดังสนั่นระเบิดออกจากจุดที่ปะทะ คลื่นกระแทกขนาดใหญ่ปะทุออกมาจากฝ่ามือยักษ์ ดวงดาวและจักรวาลรอบด้านถึงกับสั่นสะเทือน ฝ่ามือที่ใกล้จะสัมผัสพวกเขาจึงถูกเตะออกไป แต่ขณะเดียวกันร่างของไปชิวหอรานกำลังร่วงหล่นจากท้องฟ้าด้วยความเร็วที่หลีจิ่นเหยาไม่อาจรับทัน ทว่านางพยายามเอื้อมมือไปคว้าแขนเสื้อของชายหนุ่มเอาไว้ แต่ไม่กี่ลมหายใจต่อมา กลับคว้าได้แค่เศษผ้าเท่านั้นส่วนไปชิวหอรานยังคงดำดิ่งลงสู่ห้วงจักรวาล หลีจิ่นเหยาร้องอุทานเสียงดังและรีบเร่งความเร็วเพื่อเข้าไปดึงไปชิวหอรานกลับมาก่อนจะตกลงไปในทางช้างเผือกที่ไม่สิ้นสุด เจ็บเหมือนไปชนกำแพงหินเข้าเลย หลังจากที่หลีจิ่นเหยาดึงชายหนุ่มขึ้นมาได้ ไปชิวหอรานก็สะบัดจากความเจ็บปวดเล็กน้อย เทพเจ้ายักษ์จ้องมองฝ่ามือของตัวเองอย่างว่างเปล่า เป็นเวลานานกว่ามันจะตอบสนอง จิตสำนึกที่คลุมเครือคิดว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่มีการฝึกฝนร่างกายต่ำต้อยสามารถต้านทานฝ่ามือของมันได้อย่างไร หลังจากมองอยู่สักพักทันใดนั้นมันเหมือนจะจำอะไรบางอย่างได้และหันไปมองไปชิวหอราน สวรรค์ ริษยา น้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธความแค้นและความกลัวที่ไม่สามารถอธิบายได้ อากกกก ดูเหมือนนะว่าคำคำนั้นจะทำให้มันคลั่งขึ้นมาทันที ก่อนจะยกมือขึ้นและทุบซากปรักหักพังบนท้องฟ้าเป็นชิ้นชิ้นฝ่ามือนั้นราวกับคว้าบางอย่างได้จากกลางจัตุรัสของสุสานเหล่าทวยเทพ มันยกแขนขึ้นจากนั้นระฆังทองพลันปรากฏอยู่ในฝ่ามือ ถ้าไม่ดีแล้ว เมื่อเห็นระฆังทองจื้อเซียนก็ตะโกนเสียงดังลั่น แม่นาง รีบใช้วิชาเคลื่อนย้ายข้ามมิติหนีออกไป แล้วพวกท่านเล่า หลีจิ่นเหยารีบถาม ไม่ต้องห่วงพวกเราเทพเจ้ายักษ์ตัวนี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ไปชิวหอรานคว้าแขนของหลีจิ่นเหยา เจ้าลืมไปแล้วงั้นหรือที่สัญญากันไว้ เชื่อฟังข้า หลีจิ่นเหยากัดริมฝีปากอย่างไม่เต็มใจ จากนั้นจึงยกมือขึ้นเพื่อเรียกพื้นที่ของซากปรักหักพังมาให้ไปชิวหอรานหยัดยืน แต่ก่อนจะจากไปนางก็หันไปกอดไปชิวหอราน บรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงระวังตัวด้วย หลีจิ่นเหยาค่อยๆคลายกอดและถอยห่างออกไปนางร่ายกระบวนท่าบิดเบือนมิติและหายตัวไปจากจุดที่ยืนอยู่ ไปชิวหอรานโยนเชือกเซียนออกจากกระเป๋าซึ่งผูกไว้กับแท่นหินและกระโดดขึ้น ไม่ต้องห่วงแม่นางคนนั้นปลอดภัยแล้ว จื้อเซียนกล่าว เมื่อใช้วิชานั้นแล้วจะไม่มีใครทำอะไรได้ ดี ไปชิวหอรานบีบกำปั้นและหันไปมอง ระฆังยักษ์นั่นคือสิ่งใดกันแน่ เป็นสมบัติอันศักดิ์สิทธิ์ที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่กับจักรพรรดิสวรรค์องค์สุดท้าย ระฆังของจักรพรรดิตะวันออก จื้อเซียนอธิบาย มีความสามารถในการทำลายมิติและเวลา หากมันถูกใช้งานแม่นางคนนั้นลำบากแน่นอน